สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการติววิชาภาษาไทยของเรานะครับ แน่นอนครับว่าการติวก็มันอาจจะมีเนื้อหาที่อาจจะซับซ้อนบ้าง แต่การติวครั้งนี้นะครับ เราผ่านมาทั้งหมด ยี่สิบ ข้อกันแล้ว วันนี้เราจะมาต่อวันที่ต่อข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะต่อข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะไปข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ กับที่เราติวมาแล้ว อยู่ประมาณ ยี่สิบ ข้อที่ผ่านมา ถ้าเรียนคนไหนตามไม่ทันหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ว่าที่ครูลงไว้ให้แล้วเนาะ ลงไว้หลายๆคลิปเลยนะครับ ตั้งแต่เราติวกันตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว และตอนนี้ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เขาบอกว่าอ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยมีภูมิมีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น เพราะมีป่าเบญจพรรณจำนวนมาก ซึ่งเป็นทั้งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่า ทั้งยังเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านมาอย่างยาวนานอีกด้วย สัตว์ป่าของป่าผักชนิดต่างๆ รวมทั้งเห็ดป่าที่ชาวบ้านเก็บออกมาจำหน่ายตามฤดูกาลทุกปี แต่นับวันชาวบ้านหาของป่าเหล่านี้ได้ยากมากขึ้น เพราะปัจจุบันป่าไม้ถูกทำลายลงไปมาก โจทย์เขาถามว่า จากข้อความ ถ้าชาวบ้านไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จะเกิดผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรบ้างเป็นอันดับแรก นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ดีๆนะครับว่าเขาว่าถ้าชาวบ้านเนี่ยไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะเกิดผลกระทบต่อพวกเขาอย่างไรบ้างเป็นอันดับแรกเลย เขาบอกเขาเนี่ยเขาใช้ชีวิตมาอยู่กับป่ามาอย่างเช้านะมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับ แล้วพอเนี่ยปัจจุบันป่าไม้ถูกทำลายลงไปมากเนี่ยครับเห็นไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า หนึ่ง ขาดแคลนอาหาร สอง การอพยพถิ่นฐาน สาม การเปลี่ยนอาชีพใหม่ สี่ ฝนไม่ตกตามฤดูกาล นักเรียนว่าข้อไหนสอดคล้องกับที่เขาถามมากที่สุด โจทย์ที่เขาถามมา นักเรียนคิดว่าข้อไหน อพยพไหมครับ ข้อไหนควรตัดออกก่อนที่ไม่ได้ส่งผลกระทบเป็นอันดับแรก นี่นะครับ นี่ข้อสี่เลย เขาบอกว่าที่มันไม่ใช่เพราะอะไร นี่ที่ตัดทิ้งเลย เขาบอกว่าที่มันผิดเพราะบอกว่าเขาว่าการที่ชาวบ้านไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการเก็บของป่ามาขายเป็นประจำทำให้ป่าถูกทำลาย ซึ่งเป็นซึ่งในระยะยาวส่งผลให้เกิดฝนไม่ตกตามฤดูกาล อันนี้ผิดนะครับ ผิดเลย ข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนนี่ สังเกตง่ายๆ ตอบข้อที่ หนึ่งนั่นเองครับ ข้อที่หนึ่งเลย เขาบอกว่าเพราะตอบเพราะอะไรถึงตอบข้อที่หนึ่ง เพราะว่าการเก็บของป่ามาขายเป็นประจำ เป็นการทำลายป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารตามธรรมชาติ ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการปลูกทดแทนบ้าง ก็จะทำให้แหล่งอาหารในป่าหมดไป จึงทำให้ชาวบ้านขาดแหล่งอาหาร ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดกับตนเป็นอันดับแรกนั่นเองครับ ข้อนี้เลยเป็นข้อที่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ยี่สิบสอง ข้อที่ยี่สิบสองเขาบอกว่าอะไร เขาให้อ่านบทเพลงแล้วตอบคำถาม เขาว่าอะไร เนื้อเพลงเขาว่าอะไร โอ้โห นี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา นักเรียนเห็นไหมครับว่า เพราะว่าจากบทเพลงน่าจะสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด เขาบอกว่าผู้พูดเบื่อกรุงเทพ ผู้พูดเกิดที่กรุงเทพ ผู้พูดเพิ่งเดินทางมากรุงเทพ และสุดท้ายผู้พูดต้องการเข้ามาอยู่กรุงเทพ นักเรียนอย่าลืมนะครับว่าเครื่องหมายนี้เครื่องหมายอะไรนะ ไปยาอะไรครับ ไปยานน้อยใช่ไหมครับ ที่ครูเคยย้ำว่าเราต้องอ่านเต็มอ่านยังไงนะ ถ้าเป็นกรุงเทพเรามีเครื่องหมายไปยานน้อยเราต้องอ่านว่า กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ ที่ครูเคยสอนไว้ นี่ครับเขาบอกว่าบางกอกเนี่ยอะไร บางกอกก็คือบางกอกก็คือ แบงคอกหรือกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ นี่เป็นบทเพลงเนาะ บทเพลง เขาว่าบางกอกเนี่ย กรุงเทพเนี่ย มันแตกต่างกับเนี่ยบ้านนอกหรือชนบทเราตั้งหลายอย่างมาก รถราเนี่ยที่ในตัวเมืองของเราเนี่ยก็วุ่นวาย วุ่นวายกว่า ถ้าเปรียบเทียบไปที่ฝูงวัวฝูงควายที่ชนบทก็จะมีฝูงวัวฝูงควายเต็มไปเลยใช่ไหมครับ เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเขาว่าบทเพลงเนี้ยสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด เพราะผู้พูดเบื่อกรุงเทพมหานคร สอง ผู้พูดเกิดที่กรุงเทพมหานคร สาม ผู้พูดเพิ่งเดินทางมากรุงเทพมหานคร และสุดท้ายผู้พูดต้องการเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร อันนี้ง่ายมาก โอ้โห นี่คืออะไร โอ้โห เนี่ย โอ้โห เป็นคำถาม เนี่ย เป็นคำอะไร คำอุทานใช่ไหมครับ ฉะนั้นตอบข้อไหน ตอบข้อที่สาม เห็นไหมครับ ตอบข้อที่สามง่ายมาก เพราะว่าเขาว่า โอ้โห เนี่ย บ่งบอกถึงความตื่นเต้นและประหลาดใจ ซึ่งเป็นครั้งแรก หรือไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองครับ ตอบข้อที่สามคือผู้พูดเนี่ยเพิ่งเดินทางมากรุงเทพนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ยี่สิบสามแล้ว เขาบอกให้อ่านข้อความครับ อ่านข้อความ ปิดเทอมหนูจิ๊บไปเที่ยวบ้านคุณยาย และคุณยายได้สอนให้หนูจิ๊บรู้ว่า สามารถนำเศษผ้าที่เหลือใช้มาประดิษฐ์ของใช้ได้ เช่น ผ้าห่ม พรมเช็ดเท้า รองเท้า และของใช้อื่นๆอีกมากมาย คุณยายบอกว่าจะช่วยให้ประหยัดและเป็นการนำของเหลือใช้กลับมาใช้ได้อย่างคุ้มค่า โจทย์เขาถามว่า สิ่งประดิษฐ์ในข้อใดที่หนูจิ๊บใช้วัสดุชิ้นเดียวกับข้อความ หนึ่ง ม่านจากหลอดกาแฟ สอง แจกันจากกระดาษลัง สาม กระเป๋าจากกางเกงยีน และสี่ โคมไฟจากขวดน้ำพลาสติก เห็นไหมครับว่าอันนี้ข้อนี้ง่าย สังเกตง่ายคืออะไร ใช้เศษผ้า เศษผ้านะครับ เศษผ้า ที่เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของของใช้ใช่ไหมครับ อันนี้หลอดกาแฟใช่เศษผ้าไหม ไม่ใช่ อันนี้ตัดทิ้งเลย นี่ นี่เหมือนกระดาษลัง นี่ก็ตัดทิ้ง นี่โคมไฟจากขวดน้ำพลาสติกก็ตัดทิ้ง ฉะนั้นนี่ง่ายมากครับ เศษผ้า เศษผ้าคืออะไร เศษผ้า เศษผ้าคืออันไหน นี่เลย จากกางเกงยีนนี่เอง ฉะนั้นตอบข้อที่สามนั่นเองครับ อ่ะ แล้วต่อไป ข้อที่ยี่สิบสี่ เทคโนโลยีการสื่อสารเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในการทำงาน ติดต่อสื่อสารกับคนจำนวนมาก เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตประจำวันไปแล้ว แม้แต่เด็กเล็กๆ หรือเด็กประถมก็ยังจำเป็นต้องใช้ กลายเป็นว่ามือถือคือหน้าตา คือความเท่ เก๋ไก๋ ไม่มีมือถือ แล้วกลายเป็นเรื่องน่าอาย นักเรียนเห็นไหมครับว่า โจทย์เขาสื่อถึงอะไร อ่ะ มาดูคำถาม เขาถามว่า ผู้เขียนข้อความนี้ให้ข้อคิดในการใช้มือถือแก่ผู้อ่านอย่างไร ข้อหนึ่ง มือถือมีความจำเป็นมากสำหรับคนทุกวัย ข้อสอง มือถือเป็นเครื่องมือที่บ่งบอกถึงฐานะของผู้ใช้ ข้อสาม มือถือช่วยให้ช่วยในการสื่อสารแต่ต้องใช้ตามความจำเป็น และสี่ มือถือที่สวยงามและทันสมัยบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ใช้ <coughs> เขาบอกว่าไงครับนี่ สังเกตง่ายๆเขาว่าอะไร เขาบอกว่า กลายเป็นเห็นไหม เขาว่ามือถือกลายคือหน้าตาคือความเท่ เก๋ไก๋ไม่มีมือถือแล้วถือว่าเป็นเรื่องน่าอาย ผู้เขียนเขา เขาให้เนี่ยการใช้มือถือว่าอย่างไร เขาบอกว่าเนี่ยเทคโนโลยีนะครับ การติดต่อสื่อสารใช่ไหมครับอำนวยความสะดวกใช่ไหมครับ ฉะนั้นอันนี้ง่ายมากตอบข้อไหน <coughs> เขาบอกว่ายังไงนะเขาว่าผู้เขียนข้อความนี้ ให้ข้อคิดในการใช้มือถือแก่ผู้อ่านอย่างไร นี่แหละครับง่ายมาก คือตอบข้อที่ สามนั่นเองครับ นี่เพราะอะไร เพราะว่า มือถือช่วยในการสื่อสารแต่ต้องใช้ตามความจำเป็น เพราะจากข้อความผู้เขียนต้องการชี้ให้เห็นถึงการใช้โทรศัพท์มือถือตามความจำเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ซื้อมาเพื่อความสวยงามความทันสมัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซื้อมา เนี่ยครับสำหรับคนทุกวัยด้วย และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้บ่งบอกถึงฐานะด้วยนะครับว่าถ้าเราใช้แพงๆเราจะดูมีฐานะหรือไม่ดูมีฐานะใช่ไหมครับ ฉะนั้นการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือใช้ตามความจำเป็นนั่นเองครับ ฉะนั้นจึงตอบข้อที่สามถึงจะถูกต้องครับ ต่อไปข้อที่ยี่สิบห้า เขาให้อ่านโจทย์แล้วตอบคำถามอีกแล้วนะครับ ข้อที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเขาบอกว่า <coughs> ยี่สิบห้าเขาบอกว่าอะไรครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตอบข้อไหนนักเรียนคิดว่าตอบข้อไหน แต่ครูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนเนาะ ยี่สิบห้าเขาบอกว่า แม่กับออมไปตลาดสดเพื่อซื้ออาหารมาทำกับข้าว เมื่อถึงตลาด ก็ได้ยินเสียงประกาศต้อนรับและขอบคุณลูกค้าที่มาซื้อสินค้า ขณะที่ออมช่วยแม่ถือของ ก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งร้องไห้ ออมเดินไปถาม จึงรู้ว่าเด็กคนนั้นพลัดหลงกับคุณแม่นั่นเองครับ โจทย์ถามว่าจากข้อความออมควรทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมและปลอดภัยที่สุดนะครับ เด็กนี่ เด็กพลัดหลงกับพ่อแม่นั่นเองครับ เพราะว่าอะไรจะปลอดภัยและเหมาะสมที่สุด หนึ่ง ถามชื่อและรูปร่างของเด็กจาก ของแม่จากเด็ก สอง บอกให้เด็กนั่งรอจนกว่าแม่จะกลับมารับ สาม พาไปพบแม่ของตนเพื่อขอความช่วยเหลือ และสี่ ชวนเด็กไปเดินหาแม่จนกว่าจะพบ นักเรียนคิดว่าอันไหน อันไหนสมควรที่จะกระทำมากที่สุดครับที่เหมาะสมและปลอดภัย เรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย เรียนคิดว่าข้อไหน <coughs> ข้อไหนที่จะเหมาะสมและปลอดภัยที่สุด ใช่ไหมถามชื่อรูปร่างของ ของแม่จากเด็กไหมเพราะเด็กมันหลงอยู่ บอกให้เด็กนั่งรอจนกว่านี้อันนี้ไม่ได้เลยเนาะบอกให้เด็กนั่งรอจนแม่จะมารับนี่ตัดทิ้งเลย พาไปพบแม่ของตนและขอให้แม่ช่วยเหลือ และสี่ ชวนเด็กไปหาแม่จนกว่าโอ้เราไม่รู้เนาะแม่พลัดหลงไปไหนเราก็ตัดทิ้ง ถามชื่อและรูปร่างของแม่จากเด็ก นักเรียนคิดว่าเด็กจะจำได้ไหม จำได้ไม่ได้ไม่รู้เนาะแต่อันดับแรกที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือ พาเด็กน้อยนะครับ มาหาคุณแม่ แล้วก็ให้คุณแม่ของเราเนี่ยเพื่อช่วยตามหาฉะนั้นตอบข้อที่สามนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกแล้ว เขาบอกให้อ่านนิทานแล้วตอบคำถามข้อยี่สิบหก นกอินทรีถูกงูกัดบาดเจ็บสาหัส นายพรานเห็นเหตุการณ์จึงยิงปืนขึ้นฟ้า งูตกใจปล่อยนกอินทรีหนีไป งูแค้นใจจึงแอบคายพิษลงในกระบอกน้ำของนายพราน นายพรานกระหายน้ำยกกระบอกน้ำดื่มขึ้นดื่ม นกอินทรีจึงเฝ้าดูจนบินชนกระบอกน้ำทำให้นายพรานรอดตาย อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะครับ นกอินทรีเนี่ยถูกงูกัดบาดเจ็บสาหัส นายพรานเห็นเหตุการณ์จึงยิงปืนขึ้นฟ้า งูตกใจปล่อยนกอินทรีหนีไป งูแค้นใจจึงแอบคายพิษลงในกระบอกน้ำของนายพราน นายพรานกระหายน้ำ ยกกระบอกน้ำขึ้นดื่ม นกอินทรีจึงเฝ้าดูอยู่จึงบินชนกระบอกน้ำทำให้นายพรานรอดตาย นักเรียนคิดว่าการกระทำของนกอินทรีตรงกับข้อใด การกระทำของนกอินทรีนะครับตรงกับข้อใด เนี่ยบินชนกระบอกน้ำทำให้นายพรานรอดตายนะครับ นี่ครั้งแรกนี้นายพรานยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนเพื่อช่วยอินทรีใช่ไหมครับ ฉะนั้นตอบข้อไหนนี่ ตอบข้อที่สองนั่นเองครับ คือแสดงถึงความกตัญญูเนาะ เพราะนายพรานมาช่วยนกอินทรีไว้ก่อนเห็นไหมครับ และนกอินทรีก็เลยบินชนกระบอกน้ำ เป็นการช่วยนายพรานอีกหนึ่งต่อนั่นเองครับ ฉะนั้นตอบความกตัญญูเพราะว่านกอินทรีเนี่ยต้องการตอบแทนบุญคุณที่นายพรานช่วยชีวิต เป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อนายพรานนั่นเองครับ และต่อไปข้อที่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ ยี่สิบเจ็ด โจทย์ถามว่า เนี่ยเพราะว่าแดงไปร่วมกิจกรรมของชุมชนได้รับสิ่งของมาตามภาพ ได้อะไรครับ ได้อะไร ได้รับสิ่งของมาตามภาพว่า ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ขับรถไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดก่อนซื้อและซื้อเท่าที่จำเป็น ปลูกต้นไม้วันละต้น และสุดท้ายกินและใช้ของในประเทศ โจทย์เขาถามว่า การที่แดงได้รับสิ่งของนี้แสดงว่าชุมชนต้องการสื่อสารเกี่ยวกับข้อใดมากที่สุด เขาบอกอะไร ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้เครื่องไฟฟ้า เปิดแอร์อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา ขับรถไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คิดก่อนซื้อและซื้อเท่าที่จำเป็น ปลูกต้นไม้วันละต้น และสุดท้ายกินและใช้ของในประเทศไทย โจทย์นี่ในช้อยเขาว่า ออมไว้ในวันนี้จะเป็นเศรษฐีในวันหน้า สอง พลังงานมีคุณค่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม สาม สุขภาพดีไม่มีขาย หากอยากได้ต้องทำเอง และสี่ คนหนึ่ง คนหนึ่ง หนึ่งวินัย หนึ่งน้ำใจ ขับรถปลอดภัย ใช้รถ ใช้ถนน นักเรียนคิดว่าข้อไหนมันกล่าวถึงโดยรวมทั้งหมดของถุงนี้ นักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย ข้อไหน ง่ายมาก อันนี้ง่ายมากจริงๆ ตอบข้อที่สองนั่นเองครับ นี่เขาว่า พลังงานมีคุณค่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนี่ ใช่หมดเลย ในที่ในถุงเขาบอก เพราะอะไรถึงตอบข้อนี้เพราะว่าข้อความในภาพนี้สื่อสารถึงการรณรงค์ให้ประหยัดพลังงานต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อม พลังงานมีคุณค่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมจึงเป็นคำตอบที่สอดคล้องกับภาพที่กำหนดมากที่สุด ฉะนั้นตอบข้อที่สองจึงเป็นข้อที่ถูกต้องนั่นเองครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปใน อี พี ต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ข้อแล้ว ใครไม่ทันนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อทำความเข้าใจ และเราจะได้เรียนรู้กับข้อสอบที่เราทำไปนะครับ เพื่อเราจะได้ไปเจอข้อสอบใหม่ๆ เราจะได้คุ้นเคยและคุ้นชินกับการทำข้อสอบนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับ